ซื้อทองตามร้านกับ Gold Wallet ลงทุนแบบไหนดี การซื้อทองตามร้านนะคะ เป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยและอุ่นใจ เพราะได้ถือทองจริง แต่อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองขึ้นมาประมาณ หกหมื่น บาทแล้ว ถ้าซื้อทองรูปพรรณนะคะ เราก็ยังต้องเสียค่ากำเหน็จค่ะ ส่วนถ้าซื้อทองคำแท่งเราก็ยังต้องเสียค่าบล็อกอีกไม่น้อย อีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือการซื้อขายทองผ่าน Gold Wallet ฟีเจอร์บนแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย ที่เราสามารถซื้อขายทองผ่านร้านทองชั้นนำที่เชื่อถือได้ โดยอ้างอิงราคาทองคำจากตลาดโลก โดยซื้อขายได้ทุกที่ค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เจ็ดโมงเช้าถึงตีสองในวันถัดไป รองรับทั้งบัญชีสกุลเงินบาทและสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ เพียงแค่ทองที่เราได้จะอยู่ในรูปแบบของทองดิจิทัล ซึ่งจะมีรูปแบบให้เลือกลงทุนมากกว่าค่ะ ทั้งทองคำแท่งความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานสากล และ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานไทย โดยใช้เงินขั้นต่ำแค่หลักพันค่ะ อย่างทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ออนซ์ หรือประมาณ หกพัน บาท ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย สุดท้ายนะคะ ถ้าวันหนึ่งเราอยากถอนทองออกมาจาก Gold Wallet ออกมาเป็นทองคำแท่งเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าขั้นต่ำในการซื้อขายและถอนเนี่ยเท่ากันเลย เรียกได้ว่า Gold Wallet นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราลงทุนทองคำง่ายขึ้นค่ะ มั่นใจได้เลยว่าได้ทองคุณภาพ และสามารถถอนทองคำได้จริง ใครที่สนใจลงทุนทองคำก็ลองไปศึกษากันดูได้นะคะ